สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับะไครตให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับเหรียญซุ้มกอหลวงพ่อทวดครับด้านหลังเป็นหลวงปู่เนียนรุ่นบุญสูงวัดต้นเรียบจังหวัดสงขาครับ เนื้อทองแดงต่อโคดราคา300บาทครับถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ีก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ c o มเบอร์โทร099 484 8 7 8 7 0 9 9 4 8 4 87ครับกดติดตาม y u t u b e ล้านพระ c o m เพจล้านพระ o m f c e e o o o ล้านพระ c o m กดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลน,นิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้า แจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหลียนซุ้มกอหลวงพ่อทวดครับด้านหลังเป็นหลวงปู่เนียนรุ่นบุญสูงวัดต้นเรียบจังหวัดสงขาครับเนื้อทองแดงต่อโค้ดราคา300บาทครับถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร099 484 8787ครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ